Empower Living Podcast สนับสนุนโดย
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand
เข้าประเด็นเลยเรื่องอะไรที่รู้สึกเป็นคาใจที่สุดในชีวิต แล้วก่อนมันจะผ่านมาได้โอ้โหแม่ง ลากเลือดเลย
ผมเป็นคนที่เรียนไม่จบปริญญาตรีพี่
แล้ว
แล้ว มันต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนที่เรียนจบ ว่าเราจะไปรอดในหน้าที่การงาน อะไรอย่างเงี้ย คือทางบ้านไม่ได้กดดันเรานะแต่ผมเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเอง
ครับ
แบบ เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ ชอบคิดเยอะชอบคิดแบบกดดันทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกสิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องการทำหมด การเรียนไม่จบมันก็คือเป็นสิ่งที่ผมต้องการจะพิสูจน์ตัวเองว่า ถ้ากูเป็นคนที่เรียนไม่จบปริญญาตรี กูจะไปจุดสูงสุดของอาชีพได้ไหม แต่ระหว่างทาง ก่อนที่เราจะมาอยู่จุดเนี้ย แม่งโคตรเหนื่อยเลยพี่คือแบบ บ้านจนไม่มีตังค์ ต้องดิ้นรนหาตังค์ด้วยตัวเอง เรียนไม่จบ อยากทำในสิ่งที่อยากทำ แต่สิ่งที่อยากทำมันต้องใช้วิชาชีพมาทำ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ยมันคือแบบ จุดแรกที่ เรารู้สึกว่าเรียนไม่จบมันก็คือติดติ่งละเพราะว่าเพื่อนเราที่อยู่มาเฟ่ๆทุกคนเรียนจบหมดมีเราคนเดียว ที่ไม่จบแล้ว เราไม่มีอะไรเท่าเพื่อน แล้วมันเป็นอะไรไหม มันก็เป็นนิดนึงที่ มันเหมือนการเรียนไม่จบในยุคนั้นนะพี่คือการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่หนึ่งหน้าที่ถูกไหม นั่นคือปมด้อยในตอนนั้นนะที่คิด
ครับ
ผมก็พิสูจน์ตัวเองมาโคตรเหนื่อยเลย เอาแบบ ไปทำงานฟรีแรกเพื่อให้ไปอยู่ในกองถ่ายเพื่อไปเห็นกระบวนการเพื่อได้เข้าไปเรียนรู้ เพื่อเอาตัวเองไปอยู่ในโรงเรียนที่มันเป็นกองถ่ายจริงๆอะไร ก็ใช้เวลาหลายปีในการเดินทางจากไม่ได้ตังค์ก็เริ่มได้ตังค์ จากได้ตังค์เป็นรายวันก็เริ่มได้งานเป็นจ็อบจากเริ่มได้งานเป็นจ็อบ ก็ แบบ กลายเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นผมรู้สึกเฟลในช่วงแบบ 4-5 ปีแรก ที่ทำเพราะมันยังไม่ไปถึงไหน ในขณะที่แบบว่า เด็กคนหนึ่งที่บอกว่าอยากมีงานทำแล้วเอา รายได้ไปดูแลครอบครัวรายได้ดูแลตัวเองแม่งทำไม่ได้ใน 4-5 ปีแรกที่แม่งโคตรเจ็บอ่ะคือแบบ
อืม
เราไม่มีตังค์ดูแลที่บ้านอะไร แต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราทำได้แล้วอ่ะ มันก็ แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า มันเคลียร์ปมด้อยตัวเองออกได้ว่า
อืม
การเรียนไม่จบ ถ้ามึงพยายามทำและมุ่งมั่น มากพอ มึงจะไปถึงจุดที่มึงสามารถ เลี้ยงตัวเองได้ แต่คีย์ผมมีอยู่อย่างเดียวคือว่า ผมโชคดีที่ผมรู้ว่า ผมต้องการทำอะไร ผมก็เลยมุ่งมั่นที่จะใช้เวลากับมันเป็น10 ปี
อืม
เพื่อทำสิ่งนั้นให้ได้ และผมก็ใช้ความอดทนของมันนี่แหละ ในระหว่างทางคือมันจะมีบททดสอบมากมายแต่ความอดทนนั่นแหละที่มันจะผ่านบททดสอบนั้นมาได้คือ แล้วผมก็ผ่านมันมาได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นเลยว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดก็จะเห็นแล้วว่าทุกคนมีปมด้อยเสมอ
ใช่
แต่ปมด้อยถ้าเรามีความอดทนและความมุ่งมั่นมากพอ
ใช่
ปมด้อยก็จะเป็นอดีตปมด้อย
ใช่
มันจะถูกลบได้เสมอ
ใช่
นี่แหละครับสูตรสำเร็จ ในการลบปมด้อยถือเป็นวิธีการที่ดีเลยนะฮะ
ใช่ อืม
ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วจะเอาไปใช้ผมว่าดีมากเลยด้วยวิธีของต้อมนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Channel โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เรื่องราวดีๆได้ที่
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand